เมื่อวานเป็นจังไดล่ะแม่สีดหนาเขาวางสิเนาะไปดึงหนาให้จังไหนนี่หามึงหมอท่านนี่เฮ็ดดีอยู่แต่หมอท่านนี่เฮ็ดบ่ดี
เออ เอาคนละหมอตีวางสั้น
จักแล้วเจ้าแล้วหมออิหยังไปเฮ็ดให้เล่าเนาะ
หมอคนละคนที่เฮ็ดคนละขาง
จักแล้วคอยว่าเอาเจ้าเฮ็ดแขวนะว่าแขวก็เฮ็ดเฮ็ดแขวแล้วคืออยากกินแต่ขี้แขวหมา
บอกคือหลายแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
จักเอาหมอโอ้ใส่ล่ะ
เราคือหลายอีเป็ดมึงเอ้ยเขาพักงานมึง3 เดือนอีเป็ดมึงมาหาว่าเพื่อนว่าผู้นี่
เอาคือหู
เอาคือหู
เอาบ่หูจังไหน เธอเป็นเน็ตไอดอลเด้
ว่าเอาคือหู
เอาอีหลียุติว่ามึงขายเหล้าในวงอะนะ เอาบ่อยกูฟังแน่
ขายอีหลีล่ะ
ตรงน้ำหนาอีผากมึง
เอาเจ้าคือหู
อันนี้ที่หัวหน้าบอย
นี่ล่ะหัวหน้าบอย
เฮ้ยสวัสดีครับนายห่าง
เอาคือจะมาได้ห่างให้สั้น
เอาเอิญไปก่อนนั่นน่ะอีผี
เอามีห่างมีค่ายเพลงผู้ใดเนี่ย
บ้า
เออเพลงบางเอิญเอิญมันใดนี่ของบอยศิริชัยเด้
ประเทศไทยเขาแอนจ้า
เอา
แอนลง
อีอันนี้กบฏ
กบฏอย่าง
มึงเป็นกบฏ
กบฏอย่าง
ของแอนนั่นของบอยศิริชัย
เออ
มึงหับเพื่อนจากเขาแหมแจ็คกี้
เอาก่อนกะแอน
นักร้องเอาไปร้องทั่วที่ทั่วแดนกันบอกมีลายเส้นบอยศิริชัยเส้นให้นี่บ่ได้ร้องเด้อสิบอกให้
กูว่าแล้วเมื่อวานน้องกูเด้อมึงอ่ะ
เอาเขาบอกกันมา
เออ
พักงานมันอีกพักงานมันอีก
อ้าวบอกกันมากูมาจังซี่
เอาพักงานมันพักงานมัน
บอกกันมาบริวารซี่แหม
มึงห้ามขายเหล้ามึงขายเบียร์ได้อยู่ครับ
นี่
ไปกระท่อม
พวกเจ้าขายได้
จะปากบักเจมเมาสุ
อันบทท่านในสวัสดีอยู่
อ่ะ
สวัสดีครับบอสโนดบอสดาก
สวัสดีครับว้าย
ยั่ว
ไอเกียรติกูนะเนาะบอลโนดบอดากวะนะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
อันมามือนี่น่ะนะเอาน่องไส้มาฝากเด็ก
เอา
ครับ
กินข้าววะ
เดี๋ยวเฝ้า
โอ้ย
ตอนแรกบริวารซี่
มาจังไหน
มึงขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปน้ำต้องเอาความจริงไม่ได้ไปยังจะผิดกันไปเบ้าไปถาม
เบ้าแล้ว
เบ้าแล้วก็สิไปยัง
เมื่อนี้บ่ได้มารับเชิญนี่มารับเชิญนี่เป็นผลพลอยได้แต่ว่าหลักๆแล้วมาสั่งสอนกู
เต้
กูให้ไปแล้วในรถ
สร้างแล้วบ่
กูให้ไปแล้วปิดห้องคุยกัน
เจ้ารู้ความจริงข้างแล้วบ่
กูให้ไปแล้วปิดห้องคุยกัน
เจ้าหูความจริงไป เจ้าพ่อท่านหูเจ้าถามข่อยเขาเจ้าความจริงตัวฟัง
200ออกมา
ว่าเอาสองกลม
ออกมามึงขายเหล้ามึงก็เลยถือพักงาน
โอเค ข่อยจะบอกทุกฟังนี่หัวหน้านี้บ่ต้องว่าเฝ้าข่อยจะบอกทุกเราฟังสองคน
บอกมาสองคน
คือมือนั่นบ่ บ่อยสิได้ใจได้กินไว้อากา
คุยแข็ง
ถูกต้อง
จังไหนต่อ
ไปหาเมียเล่นไปหาเมียฮอดพุ่นไหมฮอดอันพุ่นชลบุรีพุ่นไหม
ได้เสื่องบ่
เอาสิมาเซิงจังไหนฮอดพุ่นไหมก็สมุยภาคใต้พุ่น
กินแน่กล้าไปได้สารคามบักสากมึงเอ้ย
ไปฮอดแล้ว
บักน้องบ่มักดี
ตอนนั่งเคียงไปได้โต๊ะมันเลยมึงขึ้นมาแม่มึงขึ้นมาแม่โอ๊ตเอา ไปฮอดโรงแรม กินอีกเม็ดหนึ่ง
ตายปะนี่จังไหนต่อ
2 เม็ด
จังไหนปะนี่
เมียไปจากคอนเสิร์ตมา พ่อ
ได้กันกับมึง
เขาเป็นเมน
เครียดไปนี่
เครียด
ตบลงว่าสัน
เครียดว่าไม่อันเตงจะมาเป็นเมนอะไรก็กินไวอาก้ามาตั้ง2 เม็ดว่าสัน
มึงก็โง่
โอ้โหจะไหนเพิ่นเล่าสู่ข่อยฟัง มันมากินอะไรก็อ๋อเป็นจังไหนไม่สันแบบแนวผู้หญิงเนาะมันเป็นเม่นข่อยก็เคยเป็นเงื่อนตอนข่อยเบิร์ด
ผู้ชายขันมันขึ้นแล้วมันต้องหาหม่องลงขันบ่ได้มันสิเครียด
เขายังมาผู้ชายมันขึ้นมันคือหมาเดืองเก่าเด้า
เออ
นั่นแล้ว
กันยาไม่ยิ่งมันขึ้นเนี่ย
คือกันกับหมูแม่ ข้อซี่สั้นหาสั้นดันไว้กับบอฟังขันผู้หญิงมันขึ้น
สวบตับตับคือหมูกินห้ำนี่บอก
มัน
เอ้ยใจย่านครับ
บาทนี่ผู้ผัวบ่ยอมไม่ได้นั่นว่านั่งเครื่องมาก็แพงแล้วมันวางสิ
อีลิติ
ห้องเซเมียไหมผู้หญิงมันก็หงุดหงิดบ่ล่ะมันเม่นแม่นบ่ล่ะมันก็ต้องมีงด
แมน บอกมา มึงบอกมา
หยุดเลยอย่ามาทำ ถ้าอยากเซิงนุ่นนุ่นไปเซิงปลั๊กไฟนุ่น
กูบอกเลยว่างั้นเขาพักงานมึงจักเดือน
สาม
เฮ้ยมึงมาฤดูกาลเนี่ย
บาทนี่พอแต่เมียมาไปเซิงปลั๊กไฟเครียดไหล
อันนี้ส่วนตัว มึงส่วนตัวกับเขา
หมอเครียดไหลมาเมียนบอกไปเซิงปลั๊กไฟเจ้าหูบ่เลยจังไหน
มึงคือตาตีตาสวดแต่มึงว่าเพื่อนเจ้านายมึง
ช่างเจ้าหูบ่เลยจังไหนบัดนี้
แต่ปะนี่
ไปเซิงปลั๊กไฟอีหลี ไปสอดหำค่อยบ่แข็งเครียดให้เมียขี่รถหนีเลย
จบข่าว
นี่นะคือเรื่องจริง
อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เอิญน้องไส้มาสมัคร
ผู้ใด
บอยศิริชัยใจเกินร้อยเพราะว่าบอสบิ๊กบ่เอาแล้ว
เสียงดีมา
ทอนั่น
เสียงดีติ
ทอนั่น
ดี
เอ้ยอย่าปากไหล
ผู้ใดแถวมาเบิ้งแบบ
มาแม่บักลาเอ้ยโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งใจเกินร้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าหัวหน้าทั้งใจเกินร้อยคือผู้รอแต่น้องครับหนากับบ่แล
รับเลย
ชมบอสบอยเล่ารอข่อยเลี้ยวเบิ้งตั้งแต่เราคือไอ้
ชอบมึงกับชอบมึงเอาสแต็กเองว่าหนาบ่แลบอกคุย
ก็เล่าหนาขาวแหม
แล้วเป็นยังไงเป็นนี่
กระบอกกับชมมา
หน้ามึงกับบ่ได้ขาวเลย ร่างร่องพื้นออกก็คือก้นหมอหนึ่งนี่นี่เอง
แหล่ แหล่เขาก็แหล่นารักดอกบ่แหล่แอบแตกคือเจ้าดอก
เอาอีหานี่มึงพักงาน3 เดือนมึงบ่จืดติ
แจ็คกี้
จ๋า
บอกกันเราดีๆยังหน่อยคันในพักงานเนี่ยก็ยังมีอีสานนครศรี
กูบ่รับ กวนทงว่าถูกคุ้ยนี่ไปสิมารับมึงอยู่หัน
รับ
กับเขามือละหาพันเหลือ
รับคนนี้ไล่วันเสาร์ปะโคลงก็ได้มันมาอยู่พี่
กูไล่มึงออก
เอา
บอลองรับกูออกก่อนเลย
รับแน่ทอ
มึงด่ากูว่าหันที่ผี
ไอ้ด่าเจ้า
มึงเบาเรื่องเจ้านายมึงก็ด่าเขา ว่าเขาค่อยบ่แข็งจังสั่นจังสิ
คอยไม่ได้มาได้เจ้าเป็นผู้มา
มึงเบา
เจ้าเว้า
มึงไปอยู่อีสานนครศรีมึงก็สิเว้าพื้นกู
นั่นแม่นแม่น
มาดิ
นี่แหละซุ่มมีเรื่องบดีไหลมันมักระแวง
มาคุยกับบักนาแลนี่ก่อน
ฟังอยู่เมื่อกี้แม่บอส
ครับ
ผมมากมักแล้วร้องเพลงบอสบอยแหม่
จังไหน
เพลงกระท่อมทำใจแหม่
ทำใจโอแมนกระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนา
เศร้าเศร้า เศร้า ไปหาสีหาคือเก่าหุ่น
เอา มึงรู้ว่าเพลงคือร้องเพลงนี่
เป็นหยัง
แอนอดีว่าให้เขาบ้านเลยไปเลี้ยงไก่อยู่กลางทงหน้าอย่าปาก กูบอกเลย
บอกว่า
ล่องจากเพลงแนม
บอกว่าเป็นยังบอก ไอ้น้องซ้ายลองซะ
เอาเจ้าคือว่าเจ้าสิร้องอยู่บอส
เอากูตีมึงเนี่ย
สิร้องเพลงหยัง
คือว่าได้เตรียมข่อย
กูตีมึงเนี่ย
มันเว่าคือว่าสิพามันเล่นนะมันไงหรือมันไงบึงเนื้อฟังสิ
มีบึงแล้วปวดขาแล้วพอท่านไหนมา
ไม่ใช่บึงแล้วปันดงกินขาแล้วปันดงแล้วเถาแล้วไม่ใช่บึงปันดงกินขาแล้วก็เลยได้เอาแจ็คกี้ของมาแทนขนาดโดนพักงานไปแล้วก็ได้เอาของมาแทน
เดี๋ยวคอยสงสัยเมื่อนั้นเมียเจ้าไปใส่ก่อนจะพูดตาม
ไอ้สบัดเฮสบัดเฮเดเฮเดเฮเดเฮ
บ่ไปอยากเห็นเจ้าเต้นนั่นแหม่เฮ็ดให้คอยเบิ่งแน่
โซเดียมมาคอม
บ่แม่โอ้ยฟังกูเนี่ย โอ้ย
อย่าไปบอกกูกับเพิ่น
เออ
โอ้ยกระจ้างเลยว่าเป็นหัวหน้ากูแม่ กูว่าก็เคยเห็นแหละสแต็กไว้กระดำเปล่า
ที่หานี่แม่งกูบอก
เห็นเขาเต้นอยู่ในอันต่อตอนนะ
เออ
พวกมันหาว
เออ
นี่สาวไอ้อยากให้เจ้า
ใช่ปะเนี่ย
เอากระสันแจ็คกี้ร้อง
ฮะ
ให้บอสแจ็คกี้ร้องให้บอสกับคู่ชินจังเป็นผู้เต้น
เออ
มึงก็บ่ให้เจ้านายมึงเต้น
โอ้ยเราเป็นยังว่าหัวได้
เออบ่แข็ง
เออก็จะเมียจะได้เลย
เอ้ยเด็กเนี่ยกล้าเลย ศูนย์น่ะ กูบอกว่าอย่าฝ่ากินไปที่สารคาม
เส้นเด้าผมบ่ดี
ให้ไปกินอยู่เกาะสมุย
<laughs> เอามันก็ใจห่อนเนาะไปฮอดก็คิดว่าสิได้นำเลยนี่ล่ะ
จังได้ปะเนี่ย
ลีลามันหลายโพด
จังได้ปะเนี่ย
คอยก็ขี่เครื่องกลับเลยแล้ว
<laughs> ว่าแล้ว
เป็นเมน
เครียดให้กันกันอยู่นั่นนี่ล่ะ
คอยบอกเดี๋ยวว่าผ่าไฟแดงพี่ผ่า
อ่ะเฮียยังกับเฮียถอนกูเมื่อย
พวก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  อุ้ยเป็นหอนหมอมาเตะเข้า
กูไม่ได้เป็นหมอ
เอาถามน้องไส้มันสีห้องเพลงหยัง
เอาแม่ยังบอก
เอาเพลงกล่อมนางนอนก็ได้ครับพ่อหนาบอย
ความนางนอนโอเคเพลงหยังอีกบ้านี่
แล้วครับ เอาเพลงเดียวก็ได้ครับลองหลายยันมันไหล
เอาอีกจากสองเพลงเนี่ย
เอาสามเพลงซะ
บอสโนดเพลงยังลองคู่กันอีกเพลงหนึ่งก็จะลองซอยเจ้า
ฟังฟัง
ซะ
ฟัง
อย่าง
อย่าลองหลาย
ไม่อย่าง
มันสิไหลอีหลี
บอสไหลอยู่หันยังมาไหลอยู่บ้านเจ้าของดิ
ตอนนี้โตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กไม่ให้ครูชินจังร้องเพลงแล้วนะครับ เพราะว่า
เป็นหยังครับ
มึงอย่าร้องเพลงถอนมึงอย่าเป็นนักร้องถอนว่าอีหลีมึงเล่นตลกซะ
เดี๋ยวไม่เป็นตลก
อืม
เว้ยลอกกระดอกกันจะเป็นตลกเนาะ
เออ
หัวหน้าเพชรนุ่นตุนบุตรนี่แม่นบ่
โอ้แม่นแม่นนี่แหละ
บอยว่าอย่างนี้
แม่นบ่
รูปโปรไฟล์กับตัวจริงคุยตัวจริงกูเอาไม่หนาสามฟาดหนามึงเห็นไหมบอกภาคมึงเอ้ย
นี่ตัวนี่ผัวอีหยันสลามันบ่นี่ผัวอีแม่หมอ
บอดิ อันตอนนี้เป็นบอสอยู่เด้ครับ
ครับ
แต่ว่ากันไปเพชรนุ่นตุนเป็นลูกน้องคนนั้นที่ได้นี่
กูสิไปยุติบัดนี้
กันเรียกว่าไปยังเทีย
เอาความนั่งนอนครับปากกดใจคิดถึงได้บ่
บ่ได้ครับ เจ้าลองเพลงหยัง
ฟาวลองก่อนเร็วๆฟาวลอง
เอากอมนั่งนอนกับล่าสาวน้องค่าย
ล่าสาวน้องค่ายกับความนั่งนอนของมึงเจ้า
เร็วๆโอเค
เจ้าบ่ลอง
สวดๆเนี่ยพี่น้อง